อ่ะทุกคนตัดภาพมาตอนนี้ก็คือเฮาก็ มาฮอดหลักซาวแล้ว ตอนนี้มาแวะกินข้าวอยู่ที่ร้านพรธิดา ข้าวสวยจ้า ตอนนี้จักโมงแล้วเนาะ <gasps> สิบเอ็ดโมงสามสิบห้านาที พอดีเลยกินข้าวสวย ก่อนจะไปใส่ก็ต้องกินข้าวก่อนทุกคนให้อิ่มก่อนนะ
เชื่อมไฟฟ้า
เมื่อกี้เมื่อกี้เขาก็สั่งไปแล้ว
อ๋อเชื่อมเอง
สั่งเป็นข้าวเปียก ข้าวเปียกหมูกรอบ
เข้าไปหม้องไหนก็เชื่อมไวไฟตลอด
ส่วนอายเพิ่น ฮะ
กินข้าวกินข้าวธรรมดาไปไวไฟสิเชื่อมแต่
อืม ข้าวธรรมดา
Wi-Fi ร้านนั้นร้านนั้นไว้
ช่วงนี้เสื่อมเก่งแล้ว
ยาม ยามขี่รถกายก็มีแต่ Wi-Fi
<laughs> เออ <laughs> ได้ Wi-Fi กันเลย มี Wi-Fi ให้พร้อมด้วยนี่ นั่งกินข้าวหาอาหารกันเลยอันนี้จะเป็นเมนูมีตำ พูดนะ มีตำมีผัด มีทอด ครบสุดนะจ๊ะนี่ อืม เดี๋ยวทานกินข้าวก่อนทุกคน พูดละ โอ้ ใกล้แล้วแหละใกล้จะแล้วแล้วแหละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แม่นบ่แม่นของเราอยู่บ่อ๋อแม่นบ่ <laughs> เออ
แม่นของเฮาอ่ะ เออ นะ
โอ้
โอเค
ได้น้ำจิ้มกินตัวนี้แหละ
อืม
<laughs> อย่างเดียวนี่แหละ <laughs> โอ้น้ำซุปเอามาทีละอย่างเอามาทีละอย่างน้ำซุปแล้วก็น้ำพริก
อ๋อ อืม
นี่ สั่งเป็น
โอ้ซ้อนอยู่พี่
หมู กะเพราหมู
หมูสับ
ซับไข่ดาว นะ
ลองท้องไปจนแรงเขาละ
กินเลยเด้อกินเลยเด้อ
อืม
ย้อนแสงในนิดนึง
อ่า
แต่ก็บ่เป็นหยัง
โอ้มีแห้ง อืม เรา
คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน เอาเดี๋ยวทานข้าวเปียก
มาเด้อกินน้ำกัน
นะกินเลยแซ่บๆ
อืม
<laughs> ดำหมดเลยเจ้าย้อนแสง
อืม
อืม ทางหน้าก็คือเงานอน <laughs> แม่นปะ ตอนนี้ก็คือเรากำลังลงคอยเลย ลงจากเขา ลงเขาขึ้นเขา ลงเขาขึ้นเขาอยู่นี่แหละ อันนี้มันอย่าง อ๋อกระดาษเนอะ
โอเค
<laughs> อ่ะทุกคนขับไปเรื่อยๆทุกคนเนาะ เดินทาง มุ่งหน้าสู่ กองลอแล้วก็ทุกจุดที่เราจะไป <laughs> ขับไปเรื่อยๆแหละ ข้ามใส่กันนอนนั่นเนาะ คุณน่ะ โอ้ ภูเขาลูกใหญ่ใหญ่ ทางลุ่มเป็นเหว แต่ว่าต้นไม้บังซื่อ นี่นี่นี่เหว เหวแล้วก็ทางลุ่มก็จะเป็นทุ่งนาอีก
ยัง
ตอนนี้ก็คือเรามาจอดพักรถแป๊บหนึ่งทุกคน
มีหยังโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
มาแวะกินน้ำกินในกินขนมป่าย
อยู่นอน
สวัสดีจ้าสบายดี <laughs> แม่เฒ่า แม่เฒ่าเข้าหาน
สบายดี
แม่เฒ่าเฝ้าหานจ้า เอ้ย
ไปเสนอมา
มาแต่ปู้ลักซาวพุ่นนะ <laughs> มาแต่ลักซาว
แต่รักสาวไกลๆคืนๆนะ
เลย ใกล้ๆเคอๆนี่แหละ แต่เงานอนก็ละ <laughs> อู้สิกินอย่างเนาะ
ฮะ ห้าพัน
กินขนมอย่างดี
เอาอย่างนี้หรอ โอ้ถึงนอน
ขนมเวียดทุกคน
โอ้ปีกูไปนอน
โอ้มีถั่วลันเต่านำ นี่ถั่วลันเต่า
สองพัน
ถั่วลันเต่าดึงก่อน นี่ แล้วก็ขนมอันนี้เพชรๆนี่อันนี้ อืม
ต้องสองพันดิ
เออ
หกพันอันนี้ห้าพัน
เออ
เป็นเท่าไหร่ทั้งหมดเป็น
สิบเอ็ด
เป็นสิบเอ็ด
เนาะ
สิบเอ็ดพัน
มีสิบมีแบงค์พันวะ
มีมี
เอาเบรกก่อน
เงินก็แป๊บนึง
โอ้พากันหิวนอน
อ่ะ
หิวนอน
โอ้เราขายมาหุงน้ำหุงซุป
เออแค่
<laughs> โอ้อันนี้ก็เซฟเนาะ อันนี้ขนมจระเข้ ขนมจระเข้นะนี่คืออะไร
อืม
นี่คืออะไร
ว่าย
<laughs> กี่ขนม
หิวนอนเนาะ
เออ เป็นกินหมี่มานะ หมี่
มีดิบ <laughs> อืม
หมี่เร็วๆกินหมี่ดิบเลย
ฝืนอยู่เนี่ยน่ะ
<sighs>
ฝืนอยู่ ประเทศไทย
มาจากไทย
ประเทศไทย
<laughs>
อ๋อ หิวนอน โอ้มะขามเต็มต้นนึงเลย
อืม เสียแล้วขนมไหม ขนมสมัยน้อยๆขนมเวียด ขนมยังไง
มะขามเต็มต้นนึง
ขนมเนี่ยคิมชี <laughs> แม่จะบอก ขนมเวียด อืม ถั่วลันเต่า กระเทียมถั่วเขียว โอ้ ปลูกผักตรงนี้เลย ป้าเขาจะปลูกผัก <laughs> ป้าค่ะค่ะ ปลูกผักทุกชนิดเลยอ่ะอยู่แคมทางทุกคน โอ้ ป้าสมงามเนาะผักอะไร โคตรคัก เขาใส่แล้วนะนี่มีปลายเนาะ ขัวน้ำย่างนี่ ขัวน้ำเทินอ๋อขัวน้ำเทิน ป้าทางพุ่นมีเฮือนนำ เป็นเฮือนพักอ่ะ งามเนาะ โอ้เป็นเฮือนไม้ทรงไทยเลยคือทรงไทยเลยนะ นี่ อันนี้จะเป็นขัวข้ามน้ำเทินทุกคนก็จะว่า เฮ้ย โอ้โอ้อันตรายนะ ขัวน้ำเทิน ภูเขาลูกใหญ่ใหญ่นะภู อือ คักดีเนาะ จากบ้านอย่างทุกคน โอ้แต่ขัวน้ำเทิน อ๋อก็จะห้องท่าบกบ่ เห็นปลายอยู่ อันนี้งานอย่างน้อยน่ะ อันนี้ก็จะห้องท่าบกเนาะ
นี่เข้าไปให้หนึ่ง
เออเข้าไปทางนี้ อ๋อคุณอะ ไปเดินทางกันทุกคน ขับไปเรื่อยๆ เบิ่งวิวไปเรื่อยๆ โอ้โห อ้อมเขาเลยเนาะ โอ้โห คันคันขี่รถยนต์นี่น่าจะเมาเลย <laughs> เออมันโค้งโพสมันโค้งอ้อมเขาอ่ะ โอ้ โห ต้นไม้สูงสูง อุดมสมดูอุดมสมบูรณ์ไปด้วยขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นโอบต้นไม้ <laughs> บ้านยังพันแล้วเทื่อได้นี่ โอ้ มองส่วงเอ่อ ยาม ฝนตอนนั้นอะ ดินมันสไลด์ทุกคน จนฮอตมาตอนนี้กะเขาก็จะเกลี่ยดินออกอยู่เนาะ โอ้ขี้ฝุ่น
โอ้ยเว้ย
อืม ชิวขี้ฝุ่น เออ ยังมีขี้ฝุ่นคือเก่าเนาะ แต่ว่าต่อไม้กับบ่มีละมีแต่ขี้ดินมาเนี่ย ขี้ดินขล่อนขล่นมาเนี่ย เขาน่าจะกัดไว้นะเวลาแบบ ฝนตกแล้วบ่ให้มัน อ่า สไลด์ลงอ่ะ อ่ากี่ขี้ฝุ่น อืม อ่าทุกคนตอนนี้ก็คือเฮากลับมาฮอดแล้ว เมืองคุณคำเนาะ นี่เมืองคุณคำถึงแล้ว และสถานีต่อไปเราจะไปถ้ำกองลอไปกองลอทุกคน เดินทางกันเลยบ่ไกลไปไหนดอก แต่ว่าไปเส้นทางนี้มันจะง่ายกว่า ง่ายกว่าเส้นทางที่เราเคยไปใน อ่าช่วงนั้นทุกคน บ้านนี้อยู่ร้อน โอ้ ย โอ้ แดดมากเลย ถึงแล้ว บ้านกองลอทุกคน ที่พักเยอะแยะซับสิเลือกเอา อืม อี
ที่ โอ้
โอ้ อันนี้ก็เจ้าไถนา เกียมปูยาสูบนี่โอ้ โอ้อุ้ยร้านใหม่นี่
เยอะแยะ
เออร้านใหม่หาก็เห็น
ร้านอาหารเยอะแยะกว่าเดิม
แม่ ร้านอาหารเยอะแยะกว่าเดิม เออ
เอาที่เหรอ
พักใส่เชียว
เออพัก ไอ้เปลี่ยนที่เปลี่ยนบรรยากาศ
งานพักกองรอคำเจริญน่ะ เออ อ๋อ อ่ะ มาเบิ่งทางพี่กันทุกคน เปลี่ยนที่พักเนาะที่สุดนั้นพอพักทางพูนเดี๋ยวมาลองเบิ่งพักทางพี่บ้าง นี่ที่พัก อ่ะทุกคนได้ละที่พักแล้วเอาเบอร์หกทุกคน นี่เบอร์หก
แล้ว
อ่ะ
อ้าวน้องปราด
โอ้
เบอร์ใดอ่ะ
เบอร์หกจะเบอร์ห้าปะ
เบอร์ห้า
โอเคเอ้า
โอเค
โห พาด เอ้ยขายก่อนขายออกก่อน นะโอ้ค่ะค่ะทุกคน มีพัดลมมี อ๋อมีแต่พัดลมเนาะ มีแต่พัดลมทุกคน มีสองเตียงจ้าโอ้สับสีนอนแบบนี้นี่กระเป๋าเฮากระเป๋าเฮานอนเตียงหนึ่งเฮาก็นอนเตียงหนึ่งแล้วแล้วนี่ อันนี้จะเป็นวิวทางหลังทุกคนวิวทางหลัง ป๊าด นี่ มีเปนอนตรงนี้นะ โอ้ บรรยากาศดีแห้งทุกคนมันนี่ อันนี้กับเจ้า กำลังจะปลูกต้นหญ้าอ่าต้นหญ้าเนาะ อย่าสูบเนี่ยทุกคนอย่าปลูกอย่าเมานี่แหละ โอ้ สุดนั้นเขาก็มาพักทางพูนทุกคนทางพูน แต่ก็เป็นเจ้าของ คนเดิมเนาะเพิ่นจื้ออยู่เพิ่นจื้อ อายเพิ่น อืม บอกเคยมาอีกแล้วอะ ครั้งนี้ก็มาอีกทุกคน ก็จะปลูกอย่าง ถ้าพ้นจะเป็นวิวภูเขาหลักร้อยล้าน อ๋อ ภูเขาลูกใหญ่ใหญ่ทุกคน ใหญ่กว่าภูเขาอยู่หลังบ้านเขาอีก คนนะมันสูงแบบสูงแฮงอะเป็นกำแพงเลย เป็น บ้านที่มีภูเขาล้อมรอบด้วยสามร้อยหกสิบองศาทุกคน หลายแห่งอ้อมมาเลย อืม ตอนแรกพวกเลยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมา
นี่คือบรรยากาศ
เบิ่งบรรยากาศวิววิวแถวนี้
อุ้ยสุดยอด
เออ อันนี้จะเป็นห้องน้ำทุกคนเนาะห้องน้ำ ห้องน้ำก็สะอาดสะอาดดีทุกคนนี่ คนนะสะอาดสะอาดดี น่าอยู่อืม อ่ะ ประมาณนี้ทุกคน ประมาณนี้จ้า มาฮอดแล้ว หมวกกันน็อกก็ยังไม่ได้ถอด ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเก็บเครื่องเก็บของกันเนาะ แล้วเราจะไปใส่นั้นกันรถจากห้องส้มจ้าประมาณนี้ทุกคน ราคาบ่แพงจ้ะ สองแสนสี่สิบพันกีบทุกคน นี่ สองแสนสี่สิบพันกีบ บ่มีแอร์เด้อห้องนี่ ฮู้